พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอวันทาอภิวาท ขอวันทาอภิวาท องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ตรัสรู้เยยธรรม
ผู้ตรัสรู้เยยธรรม
พระองค์รื้อขนสัตว์ออกจากอบายและสังสารวัฏ
พระองค์รื้อขนสัตว์จากอบายและสังสารวัฏ
พระองค์มีพระปัญญาคุณ
พระองค์มีพระปัญญาคุณ
พระบริสุทธิคุณ
พระบริสุทธิคุณ
พระกรุณาธิคุณต่อสัตว์โลกมากมาย
พระกรุณาธิคุณต่อสัตว์โลกมากมาย
พระองค์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง
พระองค์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงส่ง
ที่ต้องเคารพยำเกรง
ที่ต้องเคารพยำเกรง
เทิดทูนคารวะบูชา
เทิดทูนคารวะบูชา
ล่วงเกินละเมิดมิได้
ล่วงเกินละเมิดมิได้
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยและบูรพาจารย์
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยและบูรพาจารย์
อันมีพระสัทธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยความเคารพอย่างสูงสุด
อันมีพระสัทธรรมและ
และหมู่และหมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะสาธุ ค่ะนั่งนะคะสวัสดีค่ะ
กลางจะได้จะได้ ชัดๆของผมฮะอาจารย์วางไว้ฮะเอาไว้อัดเสียงอาจารย์
ก็ โยมเชิญนะคะเดี๋ยว
อาจารย์ถือไมค์
เดี๋ยวนะคะ ค่ะคุณคุณคุณจะพูดอะไรนำบ้าง
อ่ะโอเคครับก็วันนี้เป็นวันปิดคอร์สของมูลนิธิเป็นวันสุดท้ายแห่งการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีงามที่ได้ เรียนเชิญท่านอาจารย์ระพินทร์ สิงหานนท์ผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะอาจารย์ ตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะอาจารย์ผมว่ายี่สิบปีแล้วเนาะ
สองห้าสามเก้าสองห้าสามเก้ายี่สิบกว่าปีละ
สามเก้านะครับ ยี่สิบกว่าปี
เขียนไว้สิเขียนไว้ที่ตรงท้าย
ครับ อ๋อ
ทีเราก็ลืม
นะครับก็ผู้ก่อตั้งก็มี
เอออ่านเลย
ท่านรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ คำบรรษาพระมหาเมธินธรรมวิโร อาจารย์ทวีสุขสมโพธิอันนี้ท่านเป็น แกนหลักในการก่อตั้งมูลนิธิเลยนะครับแล้วก็ อาจารย์เมเทวีฤทธิเดชนะก็ล่วงลับไปแล้วนะครับอาจารย์ระพินทร์ สิงหานนท์ อาจารย์อาภามีแก้วแล้วก็อาจารย์กันทิพย์ชนวิสุทธิ์นะครับ
คุณนะคะที่คุณอุตส่าห์มาเล่าเรียนมาอะไรเงี้ยเพราะว่าการเรียนอภิธรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องมีเหตุค่ะถ้าเผื่อไม่มีเหตุนะคะมามาเรียนไม่ได้นี่เหตุของคุณคือดิฉันจะพูดเสมอเลยนะคะว่าเรื่องเหตุเนี่ยมันมีหมดได้เพราะฉะนั้นคุณพยายามอย่าให้มันหมดถ้าเผื่อมันหมดก็คือเราก็ไม่ได้สิ่งที่ที่เจริญงอกงามในชีวิตของเรามันก็ได้แค่นั้นนะนี่บางคนเขา เขาวัดทางโลกเขาบอกว่าไม่เจริญได้ไงพอไม่ได้ไปเรียนไปค้าขายรวยจะตายอันเนี้ยแบ่งไม่ถูกนะเขาแบ่งไม่ถูก คนคนนี้แม้จะเรียนหรือไม่เรียนก็รวยเพราะครั้งหนึ่งเขาต้องทำสิ่งที่ดีไว้ เห็นไหมคนขายเราว่าเขาขายเบียร์ขายอะไรผิดใช่ไหมฮะเพราะว่าพระพุทธองค์ห้ามไว้ว่าห้าอาชีพไม่ให้ทำอ้าวแล้วทำไมขายเหล้าแล้วรวย คนนี้ขายกระป๋องอะไรก็รวยฮะ แต่จะรวยในภพนี้ทั้งนั้นเพราะเหตุที่รวยเพราะอะไรไหนตอบสิ ตอบค่ะ ค่ะเพราะเขาทำเหตุเก่าไว้ค่ะพอมาชาตินี้ทำอะไรก็รวยแล้วถ้าเราทำเหตุเก่าไม่ดีแม้เราทำสิ่งที่ดีนะฮะก็ต้องโดนค่ะที่ไฟม่งไฟไหม้บางที เจ้าของบริษัทเขาดีดีทำไมเขาต้องโดนอันนี้ว่าเหตุเก่าพอเรามาเรียนอภิธรรมแล้วเราจึงจะเข้าใจแต่มันยากค่ะในการที่จะบอกให้เขาเข้าใจเพราะแม้แต่เราเรียนเนี่ยเราก็ยังเรียนไปสงสัยไปเรียนไปสงสัยไปนะเพราะว่ามันมันไม่เข้าใจเอ๊ะอย่างบอกว่าให้ของคนอื่นเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย คือให้ตัวเองพระพุทธองค์บอกเราให้ตัวเองได้ไงเราให้เขาไปใช่ไหมเราก็ไม่แล้วยิ่งเด็กวัยรุ่นเนี่ยสอนไม่ได้เลยนะคะเขาจะไม่เข้าใจเขาไม่ได้ทำเนี่ยนะแล้วทำไมเขาโดนอันนี้เหตุเก่าเพราะนั้นพวกคุณเข้ามาเนี่ยนะคะ เหมือนที่ดิฉันพูดทุกครั้งอ่ะการเรียนอภิธรรมเนี่ยมันเป็นการประเทืองปัญญาจริงๆทุกครั้งที่เรียนจิตใจจะประเสริฐขึ้นเจริญขึ้นมีมโนธรรมขึ้นมีกุศลขึ้นทีละเล็กละน้อยเกิดความละอายเกิดความคือเมื่อก่อนเขาเล่นละครแล้วมีเพลงไงนะเพลงแล้วใน ชั้นเราก็นึกว่าเป็นนิยายพอเรามาเรียนก็อ้าว สวรรค์มีตั้งหกชั้นนะแล้วพรหมก็มีแล้วพวกนี้ขึ้นไปแล้วไปทำอะไรอ่ะก็ไปสระอโนดาตไปต้นปาริชาติไปสวนอะไรที่สวนที่เขาเอามาตั้งในเมืองไทยเนี่ยมีสวนอะไรบ้างสวนมิสกวันหนึ่งละ สวนนันทวันหนึ่งละสวนดุสิตหนึ่งละมีอะไรอีกนั่นนะคือสวนในสวรรค์ทั้งนั้นน่ะ นะรอห้าท่านเอามาตั้งไงให้เป็นชื่อเป็นสวนทุกวันนี้นะ สวนจิตรลดาก็มีไหมในสวรรค์นะ แล้วพอในสวรรค์แล้วมีใครในสวรรค์อีกอะ อ้าวไม่รู้ไม่เคยขึ้นเหรอเคยขึ้นมาแล้ว มีเทพบุตรที่งามมากเลย อายุไม่เกิน ลองเดาสินี่คือนี่คือเทคนิคของครูในการสอนที่ คุณสนธิชัยคุณสรชัยที่เขียนไอ้ไอ้วงกลมน่ะติดใจมากบอกอาจารย์เนี่ยมีเทคนิคมันก็ต้องให้เพลินก่อนเลยนะ เออถ้าไม่เพลินก็ไม่เรียนเนี่ยนะก็ต้องเล่าแล้วสิ่งที่เล่าไม่ได้โกหกมันเป็นจริงแต่มันไม่จำเป็นอยู่ในในนี้ในในในชั้นต้นเนี่ยมันอยู่ในประเจกห้าเดี๋ยวหนูขึ้นไปหนูเจอเรื่องกรรมจะหนาวโอ้โหพอถึงภาคนรกนี่หนาวจริงๆมีหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากให้ร้องเพลงร้องเพลงเนี่ยมันเป็นกุศลหรืออกุศลนะ เพราะอะไรเพราะเป็นอกุศล
ทำให้มีกิเลส
อาทำให้มีกิเลสเป็นยังไงอ่ะเอาแบบอาจารย์สุจินต์มั้งท่านจะซักไงใครถามมาคนไม่ค่อยกล้าถาม มีใครถามไหมไม่มีเพราะท่านย้อนถามคำถามนี้ไงคือท่านว่าให้ถามมาต้องเข้าใจ เออเออว่าไงอ่ะ
ความความชอบความอยากได้ ความหลงในอารมณ์
สมณ
เออ เออ
สมณทิฏฐิ
เดี๋ยวก่อนคุณลืมแล้วคุณถามหนูว่าอะไรอ่ะ
ไม่ดีทำไมถึงเป็น
ร้องเพลง
อ่าโอเคเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเพราะนั้นสอนไม่ได้เทพบอกเทพจะเอากูมาขายเขาเหรอแล้วไปออกเออเนี่ยกูสอนผิดเนี่ยอายเขาตายอ๋อไม่อาจารย์ไม่มีการถาม เพราะตัวเลขกูลืม ชั้นวิถีเนี่ยลืมหมดเลยนะเดี๋ยวนี้เพราะว่า เก้าสิบเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าสมองเนี่ยตายเป็นกระจุกกระจุกหนูหนูอย่าเสียใจนะใครขึ้นเลขเลขยังไม่มีอะเลขแปดมีไหมในห้องนี้มีเลขแปดไหมไม่มีพอแปดมีเหรอคะแล้วแล้วท่านเหรอโอ้โหโมทนาสาธุแปดเท่าไหร่คะ แล้วยังมาเรียนเนี่ยโอ้โห โมทนาสาธุเอาสาธุทุกคนเลย
โอ้
เนี่ยเนี่ยครูบอกในสิ่งที่ดีนะเพราะการทำนี้อยู่ในมงคลสามสิบแปดข้อไหนใครจะใครรู้ไหมหนูเคยรู้
อ๋อ
ข้อไหน ฟังความกำลังค่ะ ไม่ใช่อ๋อสาธุนี่ฟังธรรม <laughs> ไม่ใช่คุณนั่นท่านแสดงธรรมเนี่ยอย่างครูเนี่ยสาธุเลย อยู่ข้อไหนไหมฮะอ่อนน้อมค่ะ
อ๋อ
คารวะ กับผู้ที่อายุมากกว่าคนโบราณเขาอย่างนั้นนะไปซื้อข้าวซื้อของในตลาดเขาจะถามยายขายไงป้าขายไงใช่ไหม ไม่รู้ทันหรือเปล่าก็จะเรียกแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะ คือพ่อแม่ค้าอายุมากนะคะก็จะนับถือกัน เพราะฉะนั้น คุณอย่าว่าครูนะครูจะพูดอะไรครูจะไปเรื่อยเลยนะ คือแล้วครูกลับไม่ค่อยถูกอ่ะ เพราะฉะนั้นถึงไม่ค่อยอยากมาสอนเพราะเวลาสอนนะรู้ไหมวันคราวก่อนเนี่ยพอสอนเนี่ยกลับไปบ้านอดนอนเลยไม่กินข้าวกินข้าวแล้วนักศึกษาที่มาด้วยเนี่ยเขาเก่าแก่เขาบอกอาจารย์ไม่ทานข้าวบอกไม่เอานอนก่อนมันเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเลยไปตอนสอนเหมือนเหมือนเทวดาเขาลงนะ เพราะฉะนั้นป้ายเนี่ยทำไมครูถึงให้มาติดอ่ะลองซิเอาไปเรื่องป้ายแล้วดู แหมแต่ไอ้ไมโครโฟนนี้มันหนักจริงๆนะ ป้ายเนี่ยทำไมครูถึงบอกให้เทพเอาออกมาติดเพราะต้องการให้เอ๊ะดังไหม
ดังครับแต่เอาใกล้ปากนะครับใกล้ปากนะครับ
ฮะ
เอาเอาใกล้ปากก็ดังครับ
อ่ะ อ๋อไปปิดกันเหรออ๋อครูไปปิดเหรอลูก ดังไหมคะไม่ดังนี่นี่เสียงครูนี่
โทษนะครับไม่โทษนะแบตหมดป่ะแบตหมดป่ะ
นั่นนี่คุณเทพ
โหล test โลโลได้ยินไหมครับ
แบตหมด กังวลใช่ไหมฮะเพราะนั้นให้อยู่ปัจจุบัน ให้ให้อยู่กับเห็นไหมพระองค์ให้ให้คิดอยู่ในปัจจุบันในปัจจุบันอารมณ์นะคะเพราะนั้นนักอภิธรรมนี้ก็ให้คิดอยู่ในปัจจุบันอารมณ์ทุกคนนะคะเพราะนั้นในปัจจุบันอารมณ์คือหนูต้องเรียนไปแล้วต้องดูว่า กิเลสหนูลดแบบเนี่ยวันนี้ครูจะตั้งคำถามมา วันวันนี้เป็นวันลุยนะวันนี้ไม่คุยเยอะจะให้ประโยชน์กับหนูเพราะว่าหนูจะจะสอบใช่ไหมแล้วจะปิดคอร์สแต่การสอนของครูเนี่ยอันเนี้ยนะคะมันเป็นอภิธรรมทั้งนั้นแต่อาจารย์ที่สอนนี่เขามาประยุกต์นะ เขาประยุกต์โดยเฉพาะท่านหมอชเวงเนี่ยท่านเก่งมากเนี่ยนะคะวันนี้ครูจะถามหนูว่าศีลหนูเนี่ย ดีขึ้นหรือเปล่า หนูจบมาเนี่ยจะสอบอยู่แล้วเนี่ยได้อะไรไปบ้าง ได้อะไรไปบ้าง ปีที่แล้วเทพก็ให้ครูมาปีเนี่ยครูถามเขาเขาบอกเขาได้ปัญญา หนูว่าถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เรียนเนี่ยเราได้ปัญญา แต่ปัญญานั้นมันคล้ายสัญญา คือพอไม่ได้ขึ้นเอาเนี้ยขึ้นไปจุลโทเนี่ยเดี๋ยวก็ลืมถ้าเกิดไม่แน่นนะนั่นคือสัญญาแล้ว ปัญญาที่จะได้แท้จริงคือในชั้นจุลตรีเนี่ยเขาก็สอนเยอะสอนทั้งจิตเจตสิกตัวดีตัวไม่ดีการเข้าผสมกันมันทำให้เราเป็นยังไงนะฮะสอนหมดทั้งฌานทั้งอะไรแต่เรียกว่าไม่ไม่มาก แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ถ้าคนที่มีปัญญาจะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาประยุกต์กับตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเองในชั้นต้นเนี่ยให้ได้ เดี๋ยวครูพูดแล้วหนูว่าครูอีโก้ นะครูเคยเคยเล่าแล้วนี่เอาก่อนแต่หนูไม่ได้เรียนในนั่นวันเสาร์ ครูเรียนไปเศร้าไปลูกหน้าหงอยเจอเพื่อนที่นั่งเรียนก็ถามพี่ระพินเป็นอะไรทำไมทำหน้าหงอยพี่กลัวตกนรกอ่ะเลยบอกทำไมอ่ะก็กิเลสสิบหกเนี่ยพี่มีตั้งเยอะเลย พออาจารย์ที่ฟังพูดว่า โยมไม่ตกหรอกโยมยังรู้เนี่ยไหมสำคัญคนไม่รู้นี่ เรียนไปแล้วก็บางครั้งเรียนไปแล้วก็พยองนะไปบอกคนนั้นเป็นงี้คนนี้เป็นงั้นเธอทำไมถึงไม่เรียนเธออะไรต่ออะไรไปชี้กิเลสคนอื่นหมดตัวเองลืมเนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่ปัญญาแล้วเพราะนั้นปัญญาจะได้แม้ในชั้นต้นนี่ก็ได้เยอะเลย ครูบาอาจารย์เขาสอนเราเนี่ยนะ เราเอามาดูสิคะแล้วพัฒนาเข้ากับตัวเรา เปลี่ยนแปลงอะไรดีทำให้ดีขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวรับจุลโทโอ้โหเจ๋งๆนั่นเลยจุลโทนี่นะพูดถึงชวนะพูดถึง มโนธาตุพูดถึงเหตุพูดถึงกิจต่างๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าจิตของคุณเนี่ยทำกิจมากมายเลย นะคะ แล้วชวนะห้าสิบห้าดวงนี้รับตลอด รับตลอดดีมั่งไม่ดีมั่งดีมั่งไม่ดีมั่งกลางๆน้อย เป็นเช่นนี้นี่แหละคือการเรียนที่มีปัญญาวิเคราะห์ครูเรียนไปครูก็เศร้าใจไปเพราะครูเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือไม่ดีตรงปากเนี่ยปากครูเก่งปากเก่งนะฮะบางทีใครเขาพูดเขาเล่นเขาล้อเขาเลออะไรก็โกรธแล้วเจ้าแง่แสงงอนก็ดูจมูกสัก <laughs> นะ เพราะฉะนั้นคือเราเป็นคน เจ้าอารมณ์เพราะนั้นคุณต้องวันนี้จะพูดเรื่องระวังใจ และใจคุณต้องระวังเนี่ยเมื่อเรียนไปแล้วชั้นเนี่ยถ้าทำได้นะเทวดาชื่นชมพรหมสรรเสริญเลยรู้ไหม รู้ไหมคุณเริ่มจะเอาเทวดาเนี่ยมาอยู่กับตัวคุณแล้วอีกหน่อยคุณไม่ต้องห้อยพระหรอกพระอยู่ในตัวคุณแล้ว แล้วเทวดานี่จะปกป้องจะช่วยจะอะไรเทวดามีไหม มีเมื่อเช้านี่เขาให้ร้องเพลงอยู่ไหม <laughs> คือคือเมื่อก่อนเขาเล่นละ